สวัสดีครับ ผมนายจักริดงามเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว โรงเรียนบ้านหนองบัวเราจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดบูรณาการการเรียนรู้ท้องถิ่นศึกษา เข้ามาไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับการบูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงลึก Active Learning กับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของเรา ซึ่งในท้องถิ่นของเรามีความรู้มากมายให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ และปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และในวันนี้ทุกท่านจะได้รับชมตัวอย่างแหล่งเรียนรู้ของเรา เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว ตำบลนาสนุน อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรับชมแหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่น ภายในชุมชนบ้านหนองบัวของเราค่ะ
เอ๊ะแล้วแหล่งเรียนรู้ของเรามีอะไรบ้างคะ
อ๋อ แหล่งการเรียนรู้ของเรานะคะ มีทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน และวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรับชมแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ที่น่าสนใจ 3 แหล่งเรียนรู้ด้วยกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่คือแหล่งการเรียนรู้ที่ 1 ศูนย์การเรียนรู้สวนมะนาวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์สวนมะนาวแห่งนี้เป็นสวนมะนาวของครูวิวัชยาสมบูรณ์เพ็งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองบัว โดยครูวิวัชยาได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยการปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ระยะแรกปลูกไว้รับประทานในครัวเรือน ซึ่งได้ผลผลิตดี ต่อมาจึงมีแนวคิดในการขยายพื้นที่ในการปลูก ผลผลิตที่ได้นอกจากรับประทานในครัวเรือนแล้ว ยังเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่สำคัญจะต้องมีสติ ปัญญา และความเพียร ซึ่งนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
และนี่คือแหล่งเรียนรู้ที่2ศูนย์การเรียนรู้บ้านธูปหอม
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้บ้านธูปหอม ธูปหอมถือเป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนมาเป็นเวลานาน ปัจจุบันอาชีพการผลิตธูปหอม มีการนำไปถ่ายทอดให้กับผู้สนใจในชุมชน มีทั้งรายเล็ก รายใหญ่ เพื่อส่งออกตลาด ในอดีตชาวบ้านหมู่บ้านหนองบัว หลังจากทำไร่ทำนาเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่เดินทางเข้าสู่เมืองกรุง เพื่อรับจ้างหาเงินเลี้ยงครอบครัว ชาวบ้านหมู่บ้านหนองบัวจึงคิดหางานทำที่บ้านเกิดเพื่อได้อยู่ใกล้กับครอบครัว และให้เกิดรายได้ ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ในหมู่บ้าน จึงได้มีการริเริ่มการทำธูปหอมขึ้น
และแหล่งการเรียนรู้ที่ 3 ศูนย์การเรียนรู้วัดป่าหนองบัว
ศูนย์การเรียนรู้วัดป่าหนองบัว วัดป่าหนองบัว ถือเป็นศาสนสถานที่สำคัญ เพราะเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา และเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้าน ที่มุ่งหวังให้ศาสนิกชนเป็นคนดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสงบสุข ซึ่งเป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคนที่ต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ถูกต้อง